สวัสดีครับเพื่อนรัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วย ได้เป็นกำลังใจให้ผมนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนรักชอบเล่นเกมนะจ๊ะ ได้มีคำถามเข้ามานะ มีวิธีแก้หนาวไหม มีนะ โอเค ผมจะพาไปทำซุปนี้นะเพื่อนนะ ซุปนี้จะทำให้เรามีภูมิต้านทานความหนาว ก็ถือว่าดีเอาเรื่องนะเพื่อนนะ ก็คือไปแช่น้ำอย่างเงี้ย ในที่เย็นๆ มันก็ช่วยบรรเทาได้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปลงถ้ำนะเพื่อน ถ้ำนี้หนาวมากๆ เป็นถ้ำหิมะ โอเค ถ้ำน้ำแข็ง ก็วัตถุดิบตามนี้นะเพื่อนนะ ผมขึ้นไว้ให้นะ โอเค ผมก็จะค้าไปสัก5อันนะ ใช้ได้ใช้ได้ซุปนี้ใช้ได้ ก็ถือว่าดีเอาเรื่องนะ เรียบร้อย 5 อัน ต่อมานะเพื่อนนะ ผมก็จะค้าเป็นน้ำยาที่ทำให้เลือดเราเพิ่มนะ ก็คือน้ำยานี้ วัตถุดิบตามนี้เลย เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะ ก็ถือว่าดีเอาเรื่องนะ เอากันไปสัก10 อัน 10 ชิ้น 10 แก้ว 10 ขวด
Yes!
เอาไปกันไว้ เพื่อเราโดนสัตว์ข้างในนะ โจมตีเรา เราก็ได้แบบดื่ม ให้เลือดเราเพิ่มนะ โอเค 10 อัน ใช้ได้ ไป เก็บของเก็บอะไรนะ เตรียมพร้อมที่จะไปลงถ้ำนะเพื่อนนะ โอเค เบอร์รี่ผมก็จะไปยัดไว้ที่ม้านะ เก็บไว้ เพราะรอบหน้าเราต้องใช้นะ โอเค ก็เตรียมเนื้อไปเยอะๆเพื่อน เพราะว่ามันอาจจะหิวนะ เพราะว่าอากาศมันเย็น ผมจะเอาตัวนี้ไปลงนะ ผมลืมชื่อไปแล้ว คือตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพื่อน ก็คล่องแคล่วว่องไวนะ ผมไม่เอาเสือไปลงหรอก เพราะว่าจะโดนไอ้ตัวเนี่ย ตัวอะไรวะ มันกระโดดปบให้ผมตกจากอาน แล้วก็จะสตันนะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะ ไอ้ตัวเนี้ย นี่เลย คือผมเอาไอ้ตัวเมื่อกี้ไปก็ถือว่าดี ไป โอเคเพื่อนก็มาถึงหน้าถ้ำนะ เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะว่าอยู่ตรงไหน ก็เตรียมไม้พร้อมนะ ซุป แล้วก็ น้ำเพิ่มเลือด แล้วก็ชุดกันหนาวนะ เตรียมไม้พร้อม พิกัดตรงนี้ โอเค เราไม่สามารถ ขี่สัตว์เข้าไปได้นะเพื่อนนะ ต้องดูดสัตว์เข้าบอลนะ แล้วไปปล่อยข้างใน มันไม่สามารถที่จะขี่ไปได้ เพราะว่าพื้นที่มันเล็กมาก โอ้โห หิวน้ำอีกกู โอเคเพื่อน เดี๋ยวผมไปกินน้ำก่อน มา ผมได้กินน้ำแล้ว ก็พร้อมนะ ก็วิ่งเข้าไป ไปปล่อยสัตว์ข้างในนะ เราก็คลานเข้าไปนะ แบบนี้ ยองๆเข้าไป มันจะผ่านไม่ได้นะตรงนี้ สัตว์ไม่สามารถ ขี่เข้ามาได้นะ ต้องมาปล่อยตรงนี้เท่านั้นนะ โอเค ที่ผมเอาตัวนี้มาก็ น้องประหยัดสตามิน่ามาก ก็ว่องไวอ่ะ ตัวเล็ก เปรียวเปรียวเปรียวดี เดี๋ยวผมลองสู้นะ สู้ให้เพื่อนดู มันสู้ไม่ได้หรอก เพราะว่าสัตว์ถ้ำนี้มันโหดนะ 200นะ วิว200 บ้าไปแล้วนะ โอเค ไปดีกว่านะ อย่าไปสู้ เป็นไปได้คือ วิ่งอย่างเดียวนะเพื่อนนะ อย่าไปสู้ อย่าไปสู้ ถ้ำนี้ชิดขวาอย่างเดียวนะเพื่อนนะ ขวาไปก่อน ขวาอย่างเดียวนะ คือชิดไปเลย ตามเนี้ย ไม่งั้นก็ไปตามผมก็ได้นะ ชิดขวาไปก่อนนะ มีรูขวาก็เลี้ยวขวานะ เราก็กระโดดไป อย่าตกน้ำนะเพื่อน เพราะว่าน้ำมันเย็นจัดนะ มันมี damage นะเพื่อนนะ ระวัง โอเค น้ำมันมี damage อย่าหยุดนะเพื่อน อย่าหยุด รีบไปให้ไวนะ ปีซากด้วย
หืม
ใครมาตุยก่อนเราอะ โอเค ปล่อยมันแล้วกัน ก็รอ stamina จนเต็มนะ แล้วก็ไปต่อ เพราะว่าข้างหน้านี่มีสัตว์อีกเยอะ ขากลับนี่ยิ่งกว่านี้อีกเพื่อนนะ โอเค ทางนี้ก็ขวาอยู่นะ ขวาอย่างเดียว รูตันนะ <laughs> หารูที่เป็นทางขวานะ ถ้าตันก็ เลี้ยวกลับมาหารูที่มันมี ให้มันเป็นรูขวาที่ไปได้อะแค่นั้นเอง ตรงนี้เราต้อง เอาคิดตันออกนะ ถึงจะไปต่อได้นะ โอเคทิ้งไปเหอะหาง่าย มา ถึงตรงนี้ต้องเลี้ยวซ้ายนะเพื่อนนะซ้ายมือ โอเคถึงรูนี้เราต้องเลี้ยวซ้ายเท่านั้นนะเพื่อน อย่าไปขวานะ เราก็ไปซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งเห็นปะก็ถึงแล้ว Artifact นะ โอเครีบเก็บแล้วก็รีบไปนะเพื่อนถ้ำนี้เราลีลาไม่ได้นะต้องรีบไป เพราะว่าสัตว์มันเยอะ โอเค ก็เลี้ยวขวาไปก่อนนะเพื่อนนะ เจอตรงนี้ก็เลี้ยวขวานะ ขวาไปก่อน ขวาไปก่อนนะ อย่าหยุดนะเพื่อน อย่าหยุดอย่าหยุด ไปเลยไปเลย ไม่ต้องแวะกัดอะไรทั้งนั้นคือเป้าหมายของเราคือออกจากถ้ำนี้ เพราะว่าสัตว์ถ้ำมันจะเกิดเรื่อยๆนะโคตรเยอะไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เห็นซากแล้ว <laughs> โอเคเพื่อนถ้าเราถึงตรงนี้นะให้เรากระโดดลงไปแล้วเลี้ยวขวานะ ถ้าเลี้ยวซ้ายอ่ะ มันจะอ้อม ดังนั้นเราเลี้ยวขวานะคือโดดลงไปเลย อุ้ยผมโดนไอ้ตัวนี่นะตะปบตกเลย นี่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มันจะตะปบ ทำให้สัตว์เราสตันแล้วเราก็ล่วงลงมาไง ถ้าผมเอาหมามานี่ผมสตันแล้วแต่นี่ผมเอาตัวนี้มาไง น้องค่อนข้างที่จะตัวสูงไงก็เลยแบบ โดนไดโนเสาร์เราก่อนไงไม่โดนตัวเรา
Yes!
นี่แหละข้อดี โอเค ก็ชิดซ้ายเลยตอนนี้ก็ชิดซ้ายรัวๆรอดเปล่า ไม่รอดเรียบร้อยนะ ขอโทษนะน้อง ก็วิ่งนะ วิ่งโอ้โหมันกัดแรงมาก วิ่ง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  โอ้ย โคตรเยอะเพื่อน วิ่งนะ วิ่งชิดซ้ายอย่างเดียวนะตรงนี้ ชิดซ้ายถึงแล้วมุดมุด โอเค โอ้ยรอดนะเดี๋ยวล้อเลียนมันหน่อยดิ มาดีมาดีมึงมาดี <laughs> มันมาไม่ได้นะเพื่อนนะ เราได้เสียสัตว์เราไปแล้วหนึ่งตัว ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไปหาใหม่ได้ โอเค เป็นไงบ้างเพื่อน ก็ลองแกะแกะมานะ ถ้าฟังผมไม่รู้เรื่องก็มาตามผมเอา โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ได้แจ้งเตือนคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ ได้ไม่พลาดนะเพื่อน ได้เป็นกำลังใจด้วย ในการทำคลิปต่อนะ โอเค รู้เรื่อง จุ๊บจุ๊บ